สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางนะครับ3ลาวนะครับก่อนรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคี ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ เมื่อวานนะครับต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้ลงให้นะครับพี่พอดีว่าผมทำ OT เนาะก็เลยไม่มีเวลานะครับลงคลิปให้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนนะครับแล้วค่อยนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับแนวทาง มีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับเพราะว่าทำจากสูตรคำนวณนะครับผม ลาวสามัคคีนะครับวันนี้ผมให้ไปที่เลข3กับเลข7นะครับรูดไปที่ เลข3 30นะครับ 38 39 70 78 79นะครับ3ตัว730นะครับ ลาวสามัคคี VIP นะครับ สามัคคี VIP ให้ไปที่เลข3กับเลข9นะครับรูดไปที่ เลข9 94 95 96 36 38 39นะครับ3ตัว395นะครับ ส่วนลาว VIP นะครับ ลาว VIP ได้เลข7กับเลข3นะครับพี่ๆเนาะสายรูดนะครับให้ไปที่ เลข7 72นะครับ 75 78 35 37 38นะครับ3ตัว3 7 8นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง3ลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆเนาะก็ทั้ง3รอบนี้รู้สึกจะ3ติดมาทุกรอบเลยนะครับเนาะก็ขอให้มาในตัวเจาะตัวเน้นก็แล้วกันนะครับสำหรับแนวทาง3ลาววันนี้นะครับ ก่อนออกไปนะครับฝากพี่ๆสมาชิกกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ